สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ มาค่ะ มากินมะไฟด้วยกันได้กินสมใจแล้วจ้ะ <laughs> พูดไปก็เหลือบมองไป นี่จ้ะ แต่ช่วงนี้อาจจะแพงหน่อยค่ะเพราะว่า คงยังไม่ถึงฤดูเขาเต็มที่เนาะ อร่อยค่ะเคยกินตั้งแต่อายุ โอ้ยพอกินแล้วก็นึกถึง สมัยเป็นเด็กเนาะจ้ะ นี่ กล้องก็มัวๆวันนี้ ฝนน่าจะตกอีกค่ะ นี่จ้ะ มะไฟมะไฟ น่าจะอายุ11นะคะ นี่ เก็บกินบ่อยในป่า มะไฟ นานเลยไม่ได้กินเพิ่งมาได้กินอีกโอ้โห มันเป็นอะไรที่ว่า มันก็มีภาพดีๆอะไรทรงจำเนาะตอนเราสมัยเด็กๆได้กิน ได้หาอย่างเงี้ย อร่อยค่ะมาค่ะมาทานด้วยกัน มะไฟค่ะมะไฟ ถ้าทำ น้ำปลาน้ำพริกผงเนาะ จะออกอมเปรี้ยวหวานค่ะ ก็รู้สึกว่าจะมีสีขาวแล้วก็สีชมพูนะที่ Weemon Bansuon เคยกินนะคะ แล้วก็ทางใต้ทางภูเก็ตเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะมีอีกสายพันธุ์หนึ่ง น่าจะชื่อลำมะไฟกา ผลแดงนะคะ นั่นเขาก็บอกว่าหวานแต่ยังไม่เคยชิมหรอกค่ะเดี๋ยวถ้าลงไปภูเก็ต ถ้าเห็นจะซื้อมากินค่ะอันนี้ก็กิโลหนึ่ง60 บาทค่ะ กิโลละ60 บาท มาข้ามมาทานด้วยกัน มะไฟมะไฟ ตอนเป็นเด็กๆลูกอ่อนๆเขาก็เอามาจิ้ม พริกผงน้ำปลาจ้ะโอ้โห ทำไมมันมืดอย่างเงี้ย <laughs> มืดจังเลย สวยไหมคะวิว หน้าบ้านจ้ะ มาจ้าทุกคน ไปกินยั่วๆไม่นานนะคะ แบบนี้เรากินกลืนทั้งเม็ดได้เพราะว่าเม็ดเขาไม่ค่อยใหญ่ ลื่น ใส่กับน้ำพริกผงเค็มๆเนาะ เค็มๆผสมกับหวานๆเปรี้ยวๆเข้ากันเข้ากัน คนใส่ ในถ้วยเนาะผสมแล้วก็ตักสด กลืน <laughs> เข้าห้องน้ำดีมากเลย มาค่ะ มันเป็นอะไรที่มีความสุขอะ ถ้าเกิดว่าเราได้กลับบ้านแล้วได้ทำอะไรในสิ่งที่ว่าเราเคยทำเนาะเราชอบทำตอนเด็กๆอะมันเหมือนกับย้อนระลึกถึงความเก่า สุดยอด พูดถึงเปลือกเขาเนี่ย เราก็จิ้ม น้ำปลาพริกป่นได้นะคะเพราะว่ายังเปรี้ยวอยู่เหมือนกัน กลิ่นบุหรี่มาจากไหนเนาะบัดนี้เดี๋ยวต้องวิ่งเข้าบ้านนะคะ <laughs> โดนกลิ่นไม่ได้ ปวดหัวตึกๆ เห็นบ่เห็นบ่จ้ะ คนบ้านป่าก็ยังไงค่ะ เข้าป่าก็ ขอให้อยู่ติดกับป่า ฝนตกไม่อดไม่อยากของกิน นี่จ้ะ สามสหาย <laughs> สามสหาย ฟ้าครึ้มครึ้ม ธรรมชาติมากค่ะ พวกเขาเรียกอะไรนะ คล้ายๆกระรอกนะเยอะมาก นกนึกโหนกกระปูดก็มาเดิน เมื่อตอนเป็นเด็กจะไม่ค่อยเห็นเยอะขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเขาจะมีพื้นที่เขาปลูกป่าเยอะเนาะ หวานค่ะหวาน หวานอมเปรี้ยวนุ่ม กินเสร็จก็จองห้องน้ำเด้อ กิโลละ60ค่ะมะไฟ กินระลึก <laughs> กินระลึกย้อนถึงวัย <laughs> เด็ก เดี๋ยวจะไปอยู่ใต้จ้ะเดี๋ยวไปอยู่ใต้ ไปอยู่ใต้ช่วงนี้ก็ยุ่งไม่รู้ยุ่งอะไรกันนักหนาจ้ะ แล้วก็จะย้ายลงไปอยู่ภูเก็ต มานะคะทุกคน มานะคะปลาไก่บาอินเดียนี่ เห็นพี่ฮันขากลับแกไปเหมา มะพร้าวอ่อนเนาะ สุดยอดอ่ะ โชคดีค่ะวิมลก็ไม่อดอยู่นี่ก็ขอให้จะมีเงินสักอย่าง <laughs> อันไหนเราหมูกินไม่ได้เราก็ซื้อกินก่อนเนาะ ไม่เป็นไร สายลุย <laughs> ชอบค่ะ มานะเพื่อนรุ่ง เรียกชื่อไม่ค่อยถูกอ่ะ ต้องดูหนังสือแล้วก็เรียกตาม รุ่งอิน ออสเตรีย เนาะ ถ้าเรียกผิดก็ต้องขอโทษนะจ๊ะ <laughs> อร่อยมากอ่ะ ชอบมะไฟมากกว่าลองกองนะ เพราะว่าลองกองมันมียาง ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ ชอบมะไฟ ชอบระกำ ชอบ ไม่รู้นะ เพราะว่า โตมาแบบนั้น เห็นมาแบบนั้น กินอยู่แบบนั้นก็เลย เสาะแสวงหาแต่อาหารที่ว่าเราเคยกิน ผลไม้ที่ว่าเราเคยหาเนาะ อีกลูกหนึ่งค่ะ เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้ว นี้เป็นพวงพวง <laughs> พวง กินเสร็จก็โยนค่ะ เพราะว่านี่เป็นปุ๋ยธรรมชาติ ให้เขาย่อยสลายเอง โอเคค่ะเพื่อนๆพี่ๆจ๋า ทุกท่านทั้งนอกและในจอ YouTube นะคะ ที่เข้ามา แวะเวียนให้กำลังใจ Weemon Bansuon ขอบคุณมากนะคะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเดี๋ยวจะแวะเวียนไปให้กำลังใจ กันซึ่งกันและกันค่ะ แต่รอหน่อยนะคะ โอเค มาแล้วก็อย่าหนีเด้อ ขอบคุณค่ะ